นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมพ่อมดทางการเงินอย่างจอร์จ โซรอสเนี่ยเขาไปทำอะไรมาถึงได้ฉายานี้ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามข่าวการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ถ้าติดตามไปลึก ๆ เนี่ยอาจจะได้ยินชื่อของคนคนหนึ่งผุดกลับมาอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าหลอกหลอนคนที่ผ่านปี สี่สิบ มามาก ๆ เลยนะ ชื่อของเขาคนนั้นก็คือจอร์จ โซรอสค่ะ ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดทางการเงินนะคะ ผู้กุมอยู่เบื้องหลังวิกฤตทางการเงินโลกอะไรต่าง ๆ ว่ากันว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่กำลัง take action อะไรต่าง ๆ แล้วทำให้ทรัมป์ออกมาประกาศสงครามภาษีประกาศนู่นประกาศนี่เนี่ย คนคนนั้นเขาเป็นมือขวาของจอร์จ โซรอสค่ะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้ามันมีข่าวมาประมาณเนี้ยคนก็ต้องไปสนใจใช่ไหมว่าทรัมป์ทำอะไรหรือว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่พอได้ยินชื่อคำว่าจอร์จ โซรอสเนี่ยนะคะ ใครที่ผ่านปี สี่สิบ มาคือขนลุกขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย จอร์จ โซรอสกลับมาอีกแล้ว ส่วนใครที่อาจจะเกิดไม่ทันก็จะตกใจว่าทำไมคนที่ผ่านปี สี่สิบ มาถึงขนลุกขนพองกับชื่อคนคนนี้ขนาดนี้ คนคนนี้เขาเป็นใครเขามีวีรกรรมอะไรเขาทำอะไรกับประเทศเอาไว้หรอ เราถึงต้องไปแบบตกใจขนาดนี้ บอกเลยว่าชื่อของจอร์จ โซรอสเนี่ยไม่ใช่ชื่อธรรมดา เพราะว่าคนคนนี้เคยมีวีรกรรมที่ทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศปั่นป่วนมาแล้วค่ะ และบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะ แต่หลายต่อหลายประเทศเนี่ยก็ขนลุกขนพองกับชื่อจอร์จ โซรอสเหมือนกันนะคะคำถามคือคนคนนี้เป็นใครมาจากไหนเขาทำอะไรไว้กับประเทศไทย และถ้าไม่นับแค่ประเทศไทย เขาไปทำอะไรกับที่อื่นกับโลกมาบ้าง วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ถ้าเราจะดูนะคะว่าจอร์จ โซรอสเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเราต้องย้อนไปดูประวัติของเขาตั้งแต่สมัยเด็กค่ะ เพราะว่าวัยเด็กของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสะท้อนวิธีคิดของเขาที่ทำให้เขาแบบกลายมาเป็นเขาทุกวันนี้นะคะ ในวัยเด็กนี่นะคะจอร์จ โซรอสเนี่ยเขายังไม่ได้ชื่อจอร์จ โซรอสหรอกค่ะ สมัยนั้นเขาชื่อว่าจอร์จ ชวาร์คือเขาเป็นชาวยิวคนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศฮังการี เกิดมาตั้งแต่สมัยช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ สอง ค่ะ ทีนี้ในช่วงที่เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงแบบสงครามโลกครั้งที่ สอง นี่แหละ ตอนแรกเนี่ยนะคะนาซีเนี่ยมีปัญหากับยิวที่อยู่ในเยอรมัน ยิวส่วนใหญ่ที่อยู่นอกเยอรมันก็จะรู้สึกว่าโอ้ฉันปลอดภัยแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอกฉันอยู่ตรงนี้ได้ แต่สำหรับครอบครัวของจอร์จ โซรอสเนี่ยพ่อของเขาเป็นทนายความค่ะ และเป็นทนายความที่ค่อนข้างจะมีความรู้ เขาก็รู้สึกแล้วว่าอเมริกาละในฐานะยิวเนี่ยอยู่ในฮังการีฉันก็น่าจะโดนอะไรสักอย่างนะวันหนึ่งภัยมันต้องมาถึงตัวแน่ๆดังนั้นเขาก็คิดวิธีการเอาตัวรอดตั้งแต่สมัยนั้นแล้วคือเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อของทั้งครอบครัวก่อนเลยบอกว่าไม่ต้องชื่ออะไรให้มันดูเป็นยิวชัดเจนขนาดนี้ละเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อนามสกุลตัวเองเนี่ยนะคะอย่างจอร์จ ชวาชเนี่ยเขาก็กลายเป็นจอร์จ โซรอสคือเปลี่ยนนามสกุลตัวเองเลยเป็นภาษาเอสเปรันโตแปลว่าพุ่งทะยานขึ้นไป ซึ่งเดี๋ยวมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าปรัชญาการใช้ชีวิตเขาเนี่ยก็เป็นตามนามสกุลเขานี่แหละ แล้วยังไม่พอนะคะ พ่อเขาก็คิดเรื่องการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินอะไร แล้วก็คิดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยว่าเดี๋ยวจะหนีไปที่ประเทศไหนนะ ซึ่งด้วยการเตรียมการที่เๆขนาดนี้เนี่ยนะคะ ตอนที่นาซีเข้ามายึดฮังการีเนี่ยครอบครัวของจอร์จโซรอสก็เลยสามารถหนีไปที่อังกฤษได้ค่ะ แต่ว่าหนีไปได้ก็คือเอาตัวรอดไปได้ไม่ได้แปลว่าไปแล้วสบายอะเนาะมันก็มีช่วงที่เขาต้องลำบากพ่อเขาต้องติดคุกต้องนู่นต้องนี่ทั้งหมดเนี้ยมันหล่อหลอมให้จอร์จโซรอสเนี่ยเห็นสิ่งหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความถูกต้องไม่ใช่เรื่องคุณธรรมไม่ใช่อะไรเลย มันคือเรื่องการเอาชีวิตรอดต่างหากใครจะเป็นอะไรยังไงไม่รู้กฎจะเป็นยังไงไม่รู้แต่สุดท้ายฉันต้องรอดเพราะแม้แต่พ่อของฉันที่เป็นทนายความเนี่ยยังแหกกฎหมายหลายต่อหลายข้อเลยเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดมาในช่วงเวลานั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะว่าในระหว่างที่เขาไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยเขาก็เป็นคนเรียนค่อนข้างเก่งอะนะเขาสามารถสอบเข้า London School of Economics ได้ ประเด็นคือที่นั่นเนี่ยนะคะเขาได้เรียนสาขาวิชาหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Open Society แนวคิดเรื่องปรัชญา Open Society เนี่ยนะคะมันเป็นแนวคิดที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีความรู้หลากหลายคนเราเนี่ยต้องเปิดกว้าง ต้องไม่จำกัดตัวเองอยู่ในความรู้สายใดสายหนึ่ง มันไม่มีแนวคิดไหนในโลกนะที่เป็นแบบความจริงเพียงหนึ่งเดียว อันนี้คือแนวคิดของ Open Society ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็คือรากฐานความคิดของจอร์จโซรอสเลยที่ทำให้เขาเปิดกว้างมากๆ พอมันไปผสมกับวัยเด็กของเขาอีก มันก็เลยกลายเป็นคนที่แบบฉันจะใช้อะไรก็ได้ใช้วิชาอะไรก็ได้ใช้ความรู้อะไรก็ได้ แค่ขอให้ฉันรอดขอให้ฉันแบบได้สิ่งที่ฉันต้องการได้ก็พอนะคะ ทีเนี้ยเขาก็เรียนจบทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทในสาขาปรัชญาเลย ตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวฉันจะไปเป็นอาจารย์นะนะ แต่ว่าเขาคะแนนดีไม่พอค่ะ ดังนั้นก็เลยไม่สามารถเป็นอาจารย์ได้ เขาก็ต้องออกมาหางานอื่นทำตอนแรกก็รับจ้างขายของไปอะไรไป แต่เขาเนี่ยมีความคิดว่าเขาอยากทำงานธนาคาร ดังนั้นเขาก็ร่อนไปสมัครธนาคารไปทั่วเลย จนกระทั่งในที่สุดนะคะ เขาก็ได้เข้าไปทำงานในธนาคารจริงๆ แต่ทำงานในตำแหน่งเสมียนนะ และชีวิตเขาก็พลิกรอบค่ะ เมื่อเขาย้ายจากอังกฤษเนี่ยไปอยู่ที่อเมริกาไปอยู่ที่นิวยอร์กแทน เพราะว่าพอไปถึงที่นั่นนะคะ เขาก็เริ่มเข้าสู่วงการเป็นแบบนักเทรดนักลงทุน และด้วยความที่เขาเป็นนักเรียนปรัชญาเนี่ยเขาก็เอาความรู้ด้านปรัชญาของตัวเองมาผสมกับเรื่องการเงินการลงทุนอะไร เริ่มเก็บสะสมประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มเก็บสะสมเงินทุนขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเหมือนเขาตกตะกอนทฤษฎีวิธีการเทรดวิธีการลงทุนอะไรของตัวเองแล้วแหละ บังเอิญว่าช่วงนั้นเขาก็เริ่มเบื่องานที่เขาทำพอดี คือเขาทำงานเป็นพนักงานธนาคารใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าฉันเป็นพนักงานธนาคาร ฉันก็ต้องทำตัวตามนโยบายตามแนวคิดของธนาคารมันไม่อิสระเลยอะเขาอยากจะลงทุนตามแนวคิดของตัวเอง แล้วก็อยากจะลองใช้ทฤษฎีที่เขาอุตส่าห์คิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าอย่างนี้ต้องลาออกลาออกมันเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะคะเขาก็เลยตั้งบริษัทของเขาขึ้นมาเองบริษัทหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Double Eagle บริษัทนี้เป็นบริษัทประเภทที่เขาเรียกว่า hedge fund ค่ะ ก็คือบริษัทที่รวบรวมทุนจากที่ต่างๆ คนอื่นเนี่ยเพื่อเอาไปลงทุนให้ประมาณว่าไม่ต้องใช้ทุนของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ แต่มันจะมีความแบบ flexible นิดนึง คือเอาทุนจากหลายๆแบบมาได้อะไรได้ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจสิ่งนี้ เอาว่าเขาเริ่มเข้าวงการเอาเงินชาวบ้านมาลงทุนละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาสามารถระดมทุนจากชาวบ้านแล้วก็เอาจากเงินตัวเองมาได้เนี่ยทั้งหมดประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ปรากฏว่าลงทุนไปลงทุนมาผ่านไปปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ เงินที่มีอยู่ สี่ ล้านเนี่ยมันงอกกลายมาเป็น สิบสอง ล้านดอลลาร์ค่ะ มันทำให้เขาฟันธงเลยว่าอืมทฤษฎีของฉันเนี่ยใช่ละ ฉันมาถูกทางละ ดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะคะเขาก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปเปิดบริษัทใหม่ชื่อว่า Soros Fund Management แล้วเขาก็ลาออกจากที่แรกมาโฟกัสบริษัทเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งต่อมาเดี๋ยวบริษัทเนี่ยมันจะเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Quantum Fund ค่ะ และบริษัท Quantum Fund นี่แหละค่ะก็คือบริษัทที่เขาใช้เอาไปลงทุนในนั่นในนี่ในนู้นที่หลายๆคนในโลกเนี่ยจะบอกว่านี่ไม่ใช่การลงทุนนี่มันเรียกว่าการโจมตีชาวบ้านต่างหาก เพราะว่าคุณได้กำไรไปแต่คนอื่นที่เหลือเนี่ยคือเสียหายหนักเลยนะคะ ถึงขนาดที่เขาเนี่ยกลายเป็นว่าได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดทางการเงินแบบที่เราได้ยินกันทุกวันนี้นี่แหละคำถามคือไอ้ที่ว่าไปลงทุนไปลงทุนหรือไปโจมตีชาวบ้านเนี่ยเขาไปทำอะไรมาแล้วเขาคิดอะไรอยู่เบื้องหลังนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันค่ะ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ George Soros เข้าไปปั่นป่วนจนกระทั่งเขาได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดทางการเงินเนี่ยเราต้องมาเข้าใจเทคนิคนึงก่อนที่เขาใช้บ่อยมากๆที่คือจริงๆ George Soros เป็นคนเก่งนะคะแล้วก็เขามีเทคนิคหลากหลายมากเขามีเทคนิคที่เอาไว้ใช้กับเหตุการณ์นั่นกับเหตุการณ์นี้มันไม่เหมือนกันแต่หลักการหนึ่งที่เขาใช้บ่อยสุดๆเลยคือการ short sell ค่ะสำหรับใครที่คุ้นเคยกับหุ้นนะคะกดข้ามตรงนี้ไปได้เลยเพราะว่าน่าจะมีความรู้เรื่องการ short sell มากกว่าวิวเยอะเลยแหละแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เข้าใจนะว่าเอ้ย short sell คืออะไรขออธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดโดยที่จริงๆมันมีอะไรซับซ้อนกว่านี้นะแต่ว่าเอาแบบขั้นตอน basic สุดๆเพื่อที่เราจะเข้าใจพื้นฐานว่าเดี๋ยวเขาทำอะไรนะคะ short sell เนี่ยมันคือการขายที่มันตรงกันข้ามกับตรรกะที่เราเข้าใจอะพูดง่ายๆปกติเวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะทำกำไรจากอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือการที่เราซื้อของมาในราคาถูกแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งของชิ้นนี้มันจะราคาแพงขึ้นแล้วเราก็จะขายไปใช่ไหมเช่นเราซื้อของชิ้นหนึ่งมาสิบบาทเราก็คาดหวังว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะราคาสิบห้าบาทเราเอาไปขายสิบห้าบาทเราได้กำไรห้าบาทอันนี้คือการค้าขายแบบปกติแต่สำหรับ short sell เนี่ยนะคะตรรกะมันจะกลับกันเลยมันคือการที่เราเล่นกับของที่เรารู้ว่าราคามันกำลังจะลงค่ะเช่นเรารู้ว่าของเนี้ยมันราคาสิบห้าบาทพรุ่งนี้มันจะเหลือสิบบาทเรารีบเข้าไปเล่นกับมันเลยหลายๆคนฟังแล้วก็จะงงๆว่าอ้าวงั้นก็ขาดทุนสิเราจะไปยุ่งกับของที่รู้ว่าราคามันจะลงทำไมนี่แหละค่ะสิ่งที่นักลงทุนมืออาชีพเขาใช้ปั่นหัวพวกเราที่แบบมีตรรกะปกติกันนะนะคือคนที่จะ short sell เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อขายของที่เขาเป็นเจ้าของค่ะแต่เขาใช้วิธีว่าเขารู้แหละว่าของชิ้นนี้มันราคาสิบห้าบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะสิบบาทใช่ไหมอ่ะไหนเพื่อนๆมีใครมีของชิ้นนี้บ้างฉันขอยืมของชิ้นนี้มาหน่อยสิเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยคืนแล้วเขาก็ไปยืมของชิ้นนี้มาพอยืมของชิ้นนี้มาได้ปุ๊บเขาเอาไปขายเลยในราคาสิบห้าบาทขายปึ้งพอวันรุ่งขึ้นของมันลดลงเหลือราคาสิบบาทเขาก็ไปซื้อของราคาสิบบาทเนี่ยคืนมาหลังจากนั้นเขาก็เอาของชิ้นเดิมเนี่ยไปคืนเพื่อนก็ยืมของมาก็คืนของก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมในขณะที่ตัวเขาเขาได้กำไรห้าบาทจากการที่เขาขายของชิ้นนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานค่ะอันนี้คือตรรกะของ short sell ทีนี้ลองนึกสภาพว่าเราทำแบบนี้แต่ไม่ได้ทำกับของแต่เราไปทำกับค่าเงินหรือไปทำกับหุ้นที่มันมีปริมาณมากๆนี่แหละค่ะวิธีการที่หลายๆคนเนี่ยโกยกำไรกันเป็นกอบเป็นกำจากการที่รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวตลาดมันกำลังจะพังฉันรีบไปยืมของมาเอามาขาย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 ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวตลาดพังเมื่อไหร่ราคาลงเมื่อไหร่ฉันค่อยเอาไปคืนนะคะซึ่ง George Soros เนี่ยเขาก็จะใช้ตรรกะแบบนี้บ่อย มากๆนะ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์แรกเลยที่เป็นเหตุการณ์เดบิวต์เขาเลยนะคะ ให้ชาวโลกได้รู้จักว่าจอร์จ โซรอสมาแล้วจ้า นี่คือมันไม่ใช่นักลงทุนปกติแล้ว ก็คือเหตุการณ์ Black Wednesday นะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ Black Wednesday หรือว่าพุธทมิฬเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษค่ะ เรื่องของเรื่องคือช่วงนั้นเนี่ยนะคะ อี ยู มันยังไม่ได้เป็นปึกแผ่นแบบทุกวันนี้ที่เราเห็นนะนะ คือในช่วงยุค เก้าสิบ เนี่ยนะคะ แต่ละประเทศในยุโรปเขายังมีค่าเงินของตัวเองอยู่ เยอรมันก็มีค่าเงินตัวเอง ฝรั่งเศสก็มีค่าเงินของตัวเอง แต่เขากำลังเล็งๆกันว่า เอ๊ะ เราจะมาใช้เงินยูโรด้วยกันดีไหม เราจะแบบทำให้ค่าเงินของยุโรปเนี่ยมันเป็นค่าเงินเดียวกัน ทีนี้การจะทำแบบนั้นได้เนี่ยนะคะ มันก็ต้องทำให้ค่าเงินของแต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยไม่ผันผวนก่อน ต้องพยายามตบๆให้มันแบบไปใกล้เคียงกันก่อน เพราะว่าสมัยนั้นก็คือค่าเงินแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลย อย่างปอนด์อังกฤษหนึ่งปอนด์เจ็ดสิบบาท ตัดภาพมาที่เงินมาร์กเยอรมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งมาร์กสี่สิบบาทก็ได้ มันไม่ได้ไง มันก็ต้องแบบตบๆให้มันใกล้เคียงกันนิดนึง ทีนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างมากที่ธนาคารของแต่ละประเทศต้องคำนึงตอนนั้น เพื่อที่ว่าจะเตรียมแบบให้ค่าเงินมันเกลี่ยๆเท่ากันนะ เช่น ถ้าสมมติมีประเทศหนึ่งในยุโรปขึ้นดอกเบี้ย ประเทศอื่นก็ต้องขึ้นด้วยอะไรด้วยของเขาไป ทีนี้ถ้ามองรวมๆในยุโรปสมัยนั้นเนี่ยนะคะ คนก็มองกันว่าโอ้ยค่าเงินปอนด์ของอังกฤษเนี่ยคือค่าเงินที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ อันนี้คือภาพภายนอก แต่สถานการณ์ความเป็นจริงก็คืออังกฤษตอนนั้นน่ะเจอกับปัญหาเยอะมาก อัตราเงินเฟ้อคือสูง คนว่างงาน คือเศรษฐกิจอ่ะมันมีปัญหาภายในแล้ว แต่ค่าเงินมันยังแข็งอยู่ จอร์จ โซรอสเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่วิเคราะห์เรื่องนี้ออกค่ะ แล้วก็รู้เลยว่าเงินปอนด์น่ะมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น เผลอๆมันจะแย่กว่าฝั่งเยอรมันอีก แต่ตอนนี้รัฐบาลเขาพยายามแบบเบ่งกล้ามเต็มที่ พยายามจะตรึงค่าเงินไว้ให้เต็มที่ เพื่อที่ว่ามันจะได้อยู่ไปกับชาว อี ยู ชาวอะไรได้ แต่ตอนนี้สภาพรัฐบาลคือมันแบบเกรงดึงเอาไว้สุดมือแล้วมันไม่ไหวแล้วสักวันหนึ่งจับแน่นแค่ไหนถึงเวลามันก็ต้องปล่อยค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ จอร์จ โซรอสก็มองว่าวันที่รัฐบาลจะปล่อยมือเนี่ยมันใกล้เข้ามาเต็มที่แล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วยจักจี้ให้เธอปล่อยไวขึ้น และฉันจะได้ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ เขาก็เลยเริ่มลงทุนในแบบของเขา ซึ่งคนอื่นก็จะบอกว่านี่คือการโจมตีค่าเงินปอนด์จ้า สิ่งที่จอร์จ โซรอสทำเนี่ยนะคะ ก็คือเอาบริษัทของตัวเองเนี่ยนะเข้าไปไปยืมเงินปอนด์มาจากที่นั่นที่นี่ไปยืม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 มายืมมาเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็เอาเงินปอนด์ที่เขาไปยืมยืมมามากองไว้ที่ตัวเองเนี่ยเอาไปขายออกในตลาดเมืองนอก บอกว่าฉันมีเงินปอนด์ฉันขอเอาเงินปอนด์ไปซื้อเงินดอลลาร์กับเงินมาร์คของเยอรมันก็ซื้อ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 ทีนี้ลองนึกสภาพว่านี่ไม่ใช่เงินแต่นี่เป็นของอยู่ดีๆมีคนเนี่ยเอาเงินจำนวนมากๆมาซื้อดอลลาร์ซื้อดอลลาร์มาซื้อมาร์คซื้อมาร์คคนในโลกเนี่ยก็ต้องเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเงินดอลลาร์กับเงินมาร์คมันเป็นเงินที่กำลังเป็นที่ต้องการมันเป็นของที่กำลังฮิตอยู่ฉันก็อยากได้บ้างมันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเลยพูดง่ายๆอุปสงค์หรือว่าความต้องการเงินมาร์คกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้นในขณะที่เงินปอนด์เนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะอยู่ดีๆก็มีคนเทขายเงินปอนด์มาเต็มไปหมดแปลว่าเงินปอนด์มันต้องมีปัญหาแน่เลยฉันไม่อยากถือเงินปอนด์แล้วอุปสงค์ของเงินปอนด์ ลดลงไม่มีใครอยากได้เงินปอนด์ซึ่งถ้าปล่อยให้เป็นตามกลไกตลาดเนี่ยเงินปอนด์มันก็จะต้องลดค่าลงใช่ไหมแต่รัฐบาลอังกฤษไม่ยอมค่ะรัฐบาลอังกฤษยอมไม่ได้เขาก็ต้องตรึงค่าเงินไว้เอาเงินไปชดเชยพยายามทำนู่นทำนี่เอาทุนสำรองในประเทศไปซื้อเงินปอนด์กลับมาพยายามจะสร้างภาพไงว่าเฮ้ยเงินปอนด์ยังมีคนต้องการอยู่เงินปอนด์ยังมีคนต้องการอยู่รัฐบาลไปซื้อเองแต่ถามว่าทันไหมไม่ทันไงเพราะว่าคนทั้งหลายในสังคมเขาเห็นแล้วไงว่าเฮ้ยเงินปอนด์อยู่ดีๆมันโดนเทลงมาแล้วไอ้ที่มันมีคนซื้อซื้อไว้อะรัฐบาลอังกฤษซื้อเองน่ากลัวจังเลยเงินปอนด์ที่ฉันมีอยู่ฉันต้องเทตามไปด้วยฝั่งรัฐบาลอังกฤษเองก็ยิ่งเริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวเงินสำรองฉันก็จะหมดแล้วฉันไม่รู้จะเอาอะไรไปแบบช่วยซื้อแล้วนะฝั่งเยอรมันฝั่งยุโรปก็เริ่มเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินปอนด์จะกระทบฉันไหมอะไรไหมเพราะว่าเราผูกติดกันอยู่ส่วนฝั่งจอร์จโซรอสเองเนี่ยเห็นแล้วว่าอุ๊ยวิธีนี้ได้ผลจากเดิมที่ใช้ทุนไปแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เขาบอกเพิ่มเลยจัดแบบนี้ทำต่อไปอีกเอาทุนลงไป หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เท่านั้นแหละค่ะเจอฤทธิ์พ่อมดทางการเงินถล่มตลาดเข้าไปรัฐบาลอังกฤษก็คือแบบดึงไว้ไม่ไหวแล้วก็เลยจำเป็นต้องปล่อยมือนะคะพอปล่อยมือเท่านั้นค่าเงินปอนด์คือร่วงปรืดลงไปเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตรงกับวันพุธที่สิบหกกันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองค่ะคนก็เลยเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Black Wednesday หรือว่าวันพุธทมิฬนะคะเพราะว่ามันโหดร้ายมากกับคนที่แบบถือเงินปอนด์อยู่อ่ะสมมติว่าเราเป็นคนไทยเราถือเงินปอนด์อยู่แล้วบอกว่านี่ปอนด์ละเจ็ดสิบบาทอยู่ดีๆเฮ้ยเงินปอนด์ลงไปมีค่าเหลือแค่แบบสามสิบห้าบาทเงินหายไปครึ่งนึงโดยที่แบงก์ยังอยู่ในมือเหมือนเดิมอ่ะคือเอาว่าตอนนั้นอ่ะบริษัทบริษัทเดียวของจอร์จโซรอสเนี่ยนะคะปั่นจนกระทั่งค่าเงินปอนด์ตกลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวค่ะส่วนฝั่งจอร์จโซรอสเองเนี่ยนะพอค่าเงินตกพออะไรเขาก็เอาเงินที่แบบราคาถูกแล้วเนี่ยเอาไปคืนเอาไปคืนทำกำไรฟาดไปทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วชื่อของเขาก็เลยโด่งดังไปทั่วโลกเลยว่านี่เห็นไหมแค่คนคนเดียวบริษัทบริษัทเดียวเนี่ยมันปั่นป่วนการเงินระดับประเทศได้สมัยนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันไม่ใช่ว่าประเทศรวยกว่าคนคนบางคนก็สามารถรวยกว่าประเทศได้ในมุมนึงคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นใครทำไมมันเก่งขนาดนี้มันปั่นป่วนประเทศประเทศนึงได้เลยนะแต่ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยบางคนเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแบบพ่อมดทางการเงินทำไมเลือดเย็นขนาดนี้เพื่อทำกำไรให้ตัวเองเนี่ยทำประเทศประเทศนึงแทบจะพังแบบคนตกงานคนอะไรกันขนาดไหนแต่ถามว่าจอร์จโซรอสแคร์ไหมก็ไม่แคร์ไงก็ตรรกะเขาก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าตรรกะเขาคือฉันไม่สนว่าโลกจะเป็นไงฉันต้องรอดเพราะว่าฉันเคยผ่านความโหดร้ายช่วงนาซีมาแล้วซึ่งต้องบอกว่าจากเหตุการณ์นี้มันทำให้แบบคนสูญเสียความเชื่อมั่นในเงินปอนด์ไปอะไรไปแบบหนักหน่วงมากเลยนะคะจนคนเนี่ยกังวลเลยว่าเฮ้ยระบบที่มันกำลังจะกลายเป็นเงินยูโรมันจะเกิดได้จริงไหมอะไรไหมก็คือต้องข้ามมาปีแบบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยอะกว่าระบบเงินยูโรเนี่ยจะเริ่มใช้กันจริงทางยุโรปนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวด้วยไหมนะแต่ว่าทุกวันนี้อังกฤษก็ไม่ได้เข้าไปใช้เงินยูโรอะไรกับเขาแต่ยังใช้เงินปอนด์ของตัวเองอยู่นะคะแต่ใดๆก็ตามกลับมาที่จอร์จโซรอสต่อเหตุการณ์เดบิวต์เหตุการณ์แรกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองใช่ไหมผ่านไปห้าปีจอร์จโซรอสเห็นอีกแล้วว่าอุ๊ย มันมีโอกาสอันดีอีกแล้ว มันมีประเทศบางประเทศที่กำลังทำอะไรเป็นจุดอ่อนให้ฉันสามารถ short ได้อีกแล้ว ฉันสามารถทำกำไรได้เยอะอีกแล้ว และประเทศประเทศนั้นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ทั่วโลกเรียกว่า Asian Financial Crisis หรือชาวไทยเราจะรู้จักกันดีในนามต้มยำกุ้ง Crisis นะคะ ซึ่งในเหตุการณ์นี้จริงๆวิวเคยเล่าไว้แล้วเต็มๆเป็นคลิปคลิปหนึ่งสามารถไปฟังอันนั้นได้ เพราะจริงๆในเรื่องต้มยำกุ้งมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากๆ มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบเกิดจากผลงานของจอร์จ โซรอสคนเดียวนะ แต่จอร์จ โซรอสเหมือนเป็นคนที่ไปกระตุ้นปฏิกิริยาแล้วก็ไปตักตวงประโยชน์จากเหตุการณ์นี้นะคะ ใดๆก็ตามถ้าให้เล่าแบบสั้นๆกระชับกระชับแล้วเอาที่เกี่ยวกับจอร์จ โซรอสเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยเฟื่องฟูมาก เฟื่องฟูจนกระทั่งคนเนี่ยไปกู้เงินมาอะไรมาเยอะแยะเพื่อทำกำไรทำอะไร คือเศรษฐกิจเฟื่องฟูแต่มันไม่ได้เฟื่องฟูด้วยรากฐานที่ดีอ่ะ มันเฟื่องฟูจากการที่คนไปกู้เงินมาเยอะๆ แล้วก็มีรัฐบาลไทยที่ตอนนั้นเนี่ยออกนโยบายเพื่อแบบการค้าเพื่ออะไรมาโดยการตรึงค่าเงินบาทเอาไว้บอกว่าฉันไม่สนหรอกว่าตลาดจะว่ายังไง ฉันอยากจะให้เงินบาทเนี่ยยี่สิบห้าบาทเท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ฟังแบบนี้หลังจากที่เราฟังเรื่องเงินปอนด์ไปเราก็รู้สึกขนลุกกันแล้วใช่ไหมว่าอ๋อ อันนี้มันเป็นโอกาสอันดีมากๆ ถ้าสมมติเราย้อนเวลากลับไปได้นี่ก็อยากจะไปช่วย short ตรงนั้นเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนเทปเล่นซ้ำเหตุการณ์ short เงินปอนด์อีกครั้งนึงเลยอะ จอร์จ โซรอสมองมาที่ประเทศไทยแล้วเขาก็เห็นเลยว่าอ๋อเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันโตแต่มันกลวง มันเป็นฟองสบู่เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะต้องแตกโป๊ะแน่ๆ แล้วรัฐบาลเนี่ยก็ตรึงค่าเงินบาทเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทเท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐชัดและฉันรู้เลยว่าราคาจริงของเงินบาทเนี่ยมันไม่ใช่ราคาเท่านี้ ดังนั้นสิ่งที่จอร์จ โซรอสทำตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือไปกู้เงินบาทมาจากที่นั่นที่นี่ที่นู่น เสร็จแล้วก็เงินบาทเนี่ยนะคะไปปล่อยขายในตลาดค่ะ บอกว่าขอซื้อดอลลาร์สหรัฐหน่อยขอซื้อดอลลาร์สหรัฐหน่อย แล้วภาพมันก็ฉายซ้ำอีกรอบหนึ่ง คนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินบาท ทำไมเงินบาทมันถึงแบบมีคนไม่ต้องการขนาดนี้ ทำไมอยู่ดีๆมีการเทขายเงินบาทเกิดขึ้น นักลงทุนเนี่ยเป็นพวกที่ sensitive อยู่แล้ว เห็นใครทำอะไรก็จะรู้สึกว่าตลาดมันต้องไปทิศทางนั้น เหมือนแบบว่าสมมติเราถือหุ้นอยู่แล้วเราอยู่ดีๆเห็นคนแบบเฮ้ยทำไมทุกคนขายหุ้นตัวที่ฉันถืออยู่อะเราก็จะ panic แล้วขายตาม อันนี้เป็นตรรกะปกติในการลงทุน เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ดีๆมีคนแบบเทขายเงินบาทซื้อดอลลาร์กัน นักลงทุนส่วนใหญ่ตอนนั้นก็แบบว่าไม่ได้แล้วฉันถือเงินบาทไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีปัญหาแน่ๆรีบขายเงินบาทถือเงินดอลลาร์ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลที่รั้งเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐก็รั้งไว้ไม่ไหวเหมือนกับอังกฤษนี่แหละ ก็จำเป็นต้องปล่อยมือแล้วก็ปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัวนะคะ ดังนั้นแค่ข้ามคืนที่รัฐบาลปล่อยมือเนี่ยมันก็ทำให้ค่าเงินบาทพุ่งสูงไปแบบ ห้าสิบหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ และแน่นอนว่าเหล่าคนไทยทั้งหลายที่เป็นหนี้อยู่ไปกู้เงินดอลลาร์กันมา แต่ว่าเวลาจะใช้คืนเนี่ยอยากจะเอาเงินบาทไปแปลงเป็นดอลลาร์ก็ตายกันระนาวเลยนะคะ จากเดิมเป็นหนี้อยู่หนึ่งล้านดอลลาร์เท่ากับ ยี่สิบห้า ล้านบาท กลายเป็น ห้าสิบหก ล้านบาทในข้ามคืนก็ตายกันหมดในขณะที่คุณจอร์จ โซรอสก็กวาดกำไรไปเช่นเคย แล้วก็เอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาแลกเป็นเงินบาท เอาเงินบาทไปคืนเจ้าหนี้ในราคาถู ถูกๆค่ะ ซึ่งผลจากการโจมตีค่าเงินบาทในครั้งนี้บอกเลยว่าส่งผลหนักกว่าตอนโจมตีค่าเงินปอนด์อีก เพราะว่าเล่นเอาไทยต้องไปกู้ IMF เศรษฐกิจเอเชียล้มกันเป็นโดมิโนเป็นอะไรกระทบกันไปหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันมีปัจจัยหลายต่อหลายอย่าง แต่ว่าเนื่องจากจอร์จ โซรอสเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปเร่งปฏิกิริยาแล้วทำให้มันเกิดเร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยนะคะ หลายๆคนคนไทยก็เลยฝังใจไปเลยว่าประเทศเราเนี่ยเละตุ้มเป๊ะตอนนั้นก็เพราะว่าพ่อมดทางการเงินที่ชื่อว่าจอร์จ โซรอสนี่แหละค่ะทำแบบนี้ไปสองรอบแล้วเนี่ยนะคะ ถามว่าจอร์จ โซรอสหยุดไหมโอ้โหถ้าหยุดคลิปมันคงไม่ยาวต่อนะคะ เหตุการณ์ถัดไปที่จอร์จ โซรอสออกมาอาละวาดเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสาม ค่ะ เหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์วิกฤตเงินเยนค่ะ คราวนี้จอร์จ โซรอสย้ายข้ามไปที่โซนญี่ปุ่น ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นคือเจอปัญหาเศรษฐกิจเรื้อรังมาตั้งแต่ช่วงยุค เก้าสิบ ละอะไรละ หลักๆตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเจอปัญหาว่าเงินฝืด คนไม่ยอมใช้เงินกันไม่ยอมอะไร รัฐบาลก็เลยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ด้วยการอัดเงินเข้าไปในระบบทำให้คนพยายามใช้เงินนู่นนี่นั่น และหนึ่งในวิธีที่รัฐบาลญี่ปุ่นชอบใช้กระตุ้นเศรษฐกิจก็คือทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนลงค่ะ ก็ประมาณว่าถ้ามองในมุมคนไทยอ่ะก็เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เวลาเราจะแลกเงินไทยเป็นเงินเยนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแลกได้เยอะขึ้นนะเวลาเราจะไปซื้อของที่ญี่ปุ่นเรารู้สึกว่ามันถูกกว่าปกติอะไรกว่าปกตินั่นแหละค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นชอบใช้วิธีนี้เพื่อที่จะได้เรียกให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในญี่ปุ่นมาจับจ่ายใช้สอยในญี่ปุ่นเงินมันก็จะได้หมุนไปหมุนไปอันนี้คือกลไกปกติที่ญี่ปุ่นเขาอยากจะให้เกิดจากนโยบายที่ชื่อว่าอาเบโนมิกก็คือตั้งตามชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะนั่นแหละค่ะเป็นคนออกนโยบายนี้ตามตรรกะมันก็ควรจะเป็นแบบนี้เศรษฐกิจก็ควรจะหมุนไปเงินก็ควรจะหายฝืดแต่ในระหว่างที่เงินเยนกำลังอ่อนค่าลงเพื่อดึงดูดให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนนั้นมันก็มีคนเห็นช่องโหว่นั้นอีกแล้วคนคนนั้นก็คือจอร์จ โซรอสนั่นเองค่ะทีนี้เราแทบไม่ต้องเล่าแล้วเราก็รู้ว่าจอร์จ โซรอสจะทำยังไงนะคะเขาเล็งมาแล้วเขาเห็นว่าเงินเยนอ่อนเดี๋ยวมันจะอ่อนกว่านี้ฉันจะทำยังไงดีนะฉันก็ short เงินเยนเข้าไปอีกรอบนึงเลยค่ะจอร์จ โซรอสก็ short เงินเยนกวาดกำไรเข้าไปหนึ่งเฮือกและในจังหวะที่เงินเยนกำลังอ่อนค่านั้นยังไม่ถึงขั้นตลาดจะเจ๊งจะอะไรจอร์จ โซรอสหยุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความพิเศษสำหรับจอร์จ โซรอสนิดนึงคือเขาถือหุ้นบริษัทในญี่ปุ่นอยู่ด้วยดังนั้นพอเขา short เงินเยนไปอะไรไปเงินเยนอ่อนลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจมันหมุนจริงๆต่างชาติก็มาลงทุนอะไรญี่ปุ่นก็สามารถส่งออกได้เยอะขึ้นคือคนญี่ปุ่นเองเนี่ยส่งออกได้เยอะขึ้นแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ดีกับเขาอะไรขนาดนั้นแต่คนหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์เต็มๆก็คือจอร์จ โซรอสที่ถือหุ้นบริษัทในญี่ปุ่นอยู่เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยหุ้นญี่ปุ่นมันก็ขึ้นไงเขาก็เทขายหุ้นญี่ปุ่นต่อกวาดกำไรไปอีกหนึ่งกองนะคะเรียกได้ว่าเข้าไปปั่นป่วนญี่ปุ่นทีเดียวเนี่ยกวาดกำไรไปสองรอบเน้นๆเลยนะคะสมฉายาพ่อมดทางการเงินจริงๆคือมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งเขาจะไปแล้วไปพังตลาดอะแต่เขาเล็งแล้วว่าตลาดไหนพังแล้วเขาได้ประโยชน์ตลาดไหนพังแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์นะซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นแค่แบบสามเหตุการณ์ใหญ่ๆนะคะที่วิวยกตัวอย่างมาให้ฟังว่าอ๋อจอร์จ โซรอสเขาไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องการเข้าไป short เข้าไปปั่นป่วนเข้าไปอะไรของเขาเพื่อกวาดกำไรเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่นี้หรอกเขาก็ทำของเขาในทุกวันนี่แหละเขาก็ไปทำกับตลาดนั้นตลาดนี้ตลาดนู้นอย่างมาเลเซียก็เคยโดนอะไรก็เคยโดนถึงขนาดที่ชาวโลกทั้งหลายมองไปที่จอร์จ โซรอสแล้วก็มีคนจำนวนมากเลยอะที่ด่าเขานะคะประมาณว่าเฮ้ยมันเป็นคนแบบเลวร้ายมากมันมาทำร้ายค่าเงินมันมาทำให้ชีวิตคนลำบากมันนู่นมันนี่มันนั่นทำไมถึงโจมตีแบบนี้ขนาดแบบระดับผู้นำประเทศบางคนยังเคยด่าจอร์จ โซรอสแบบด่าหยาบคายมาแล้วเลยนะก็คือมหาเทนะคะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียน่ะทีเนี้ยถามว่าคนนอกมองแบบนี้แล้วตัวเขาเองล่ะเขามองสิ่งที่เขาทำว่ายังไงเขามองว่าแบบเฮ้ยฉันจะเป็นตัวร้ายฉันจะครองโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าอ๋อเปล่าค่ะสำหรับตัวเขาเองย้ำอีกครั้งว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขาอธิบายสิ่งที่เขาทำว่ามันก็เป็นกลไกเรื่องการลงทุนตามปกติคือเรื่องการลงทุนเนี่ยนอกจากอุปสงค์อุปทานที่แท้จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกของคนในตลาดด้วยเขาก็แค่เป็นคนที่จับจุดตรงนี้ได้แล้วก็สามารถไปเล่นกับสิ่งนี้ได้แล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุของปัญหาของอะไรเลยเขามองว่าแทบทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหามันมีของมันอยู่แล้วมันแค่เป็นฟองสบู่ที่พร้อมจะแตกเขาก็แค่เข้าไปแบบแหย่ๆมันนิดนึงเพื่อให้มันแตกในจังหวะที่เหมาะสมหรือแตกในจังหวะที่เขาเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดแค่นั้นเองเพราะอย่างเหตุการณ์ต้มยำกุ้งเนี่ยที่คนบอกว่าเขาเข้าไปโจมตีค่าเงินแล้วทำให้พังทำให้อะไรมันก็ไม่ใช่ว่าเขาโจมตีคืนนั้นแล้วพังคืนนั้นเลยแต่เขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้ตั้งหลายเดือนแล้วก่อนที่มันจะแบบถึงวันฟองสบู่แตกอ่ะเขาก็แค่เป็นนักลงทุนคนนึงที่เห็นว่าอ๋อตลาดมันกำลังมีโอกาสนี้ฉันก็เข้าไปใช้โอกาสนั้นให้เต็มที่แค่นั้นเองอันนี้คือมุมมองของเขาเองนะคะแล้วเขาก็เป็นนักลงทุนคนนึงที่สนุกกับการลงทุนจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแบบพ่อมดทางการเงินที่ลงทุนทุกครั้งถูกหนึ่งร้อยครั้งแต่มันก็มีครั้งที่เขาพลาดก็หลายครั้งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เขาก็เล็งคิดว่าเงินเยนจะร่วงเขาก็เข้าไป short เงินเยนปรากฏว่าเอาเงินเยนไม่ร่วงเงินเยนขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแทนที่เขาจะได้กำไรเขาก็ขาดทุนหรืออย่างในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขาก็เห็นว่าฮ่องกงเริ่มมีเรื่องค่าเงินเริ่มมีอะไรเหมือนกันเขาก็เข้าไปโจมตีเข้าไปพยายามจะ short ค่าเงินดอลลาร์ฮ่องกงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลฮ่องกงมีเงินดอลลาร์สำรองอยู่เยอะมากก็สามารถเอาเงินดอลลาร์สำรองนั้นไปยื้อกับเขาได้ยื้อยื้อยื้อเพื่อแข่งกันว่าใครจะเงินหมดก่อนและยังไม่พอรัฐบาลฮ่องกงยังใช้วิธีแบบขึ้นดอกเบี้ยใช้นู่นใช้นี่หลอกล่อให้คนเนี่ยยังอยากถือเงินฮ่องกงมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายฝั่งจอร์จ โซรอสก็เป็นฝ่ายที่แบบเหมือนดึงชักเย่อสู้กับรัฐบาลฮ่องกงแล้วดึงไม่ไหวอะรัฐบาลฮ่องกงมีแรงเยอะกว่าก็แพ้แล้วก็ต้องปล่อยมือไปนะคะรอบนั้นจอร์จ โซรอสก็คือเสียไปเยอะเหมือนกันดังนั้นถามว่าเราเห็นอะไรจากเหตุการณ์นี้เราก็เห็นแล้วว่าอ๋อเขาก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งที่ก็เห็นโอกาสก็ลงทุนไปแล้วเขาก็เป็นคนสไตล์ประมาณว่าอ่ะลงทุนไปรอบนี้ขาดทุนไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่จนกว่าฉันจะได้แล้วเขาก็วนอย่างเงี้ยของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทีนี้ถามว่าแล้วทุกวันนี้จอร์จ โซรอสหายไปไหนทำไมเราได้ยินชื่อเขาน้อยลงเพิ่งจะแบบผุดกลับมาได้ยินไม่กี่วันมานี้เท่านั้นเองนะคะก็ต้องบอกว่าเขาก็อายุเยอะขึ้นเยอะแล้วนะทุกคนแล้วก็ยังไม่พอนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ช่วงที่เขาพีคๆมาจนถึงตอนนี้มันก็มีนวัตกรรมการลงทุนเกิดขึ้นมากมายมีเทคนิคการลงทุนอื่นๆเกิดขึ้นมากมายคือนักลงทุนคนอื่นเขาก็มีเทคนิคของเขาเหมือนกันส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็มีพวกแบบคดีความในชั้นศาลมีอะไรต้องไปจัดการดังนั้นตัวเขาอ่ะก็เหมือนแบบว่าแก่แล้วบู๊เหมือนเดิมไม่ไหวเขาก็เลยหันมาแบบใส่ใจธุรกิจหันมาดูแลธุรกิจอะไรแบบว่า basic basic มากขึ้นแล้วก็ในปี สองพั พันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งจะแบบถ่ายโอนอำนาจให้ลูกชายเขาไปดูแลต่อ แต่ถามว่าอิทธิพลเขาในโลกการเงินเนี่ยมันหมดไปหรือยัง มันก็ยังไม่ได้หมดค่ะ เขาก็ยังทรงอิทธิพลอยู่ดี แนวคิดของเขาก็ยังถูกเอามาอ้างอิงอยู่เรื่อยๆ ในบทวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจในนู่นในนี่ ส่วนในด้านการเมืองเขาก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นนู่นนี่นั่นอยู่ดี และด้วยความที่เขาเป็นจอร์จ โซรอส คนก็ยังฟังเขาอยู่ดีนะคะ อย่างเรื่องนึงเลยเนี่ยนะก็คือที่เขาออกมาวิจารณ์เรื่องแบบแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบทรัมป์อะว่าแบบเอ้ยอันนี้มันแบบนำไปสู่หายนะนะอะไรนะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในด้านการเมืองเนี่ยจอร์จ โซรอสค่อนข้างจะอยู่ตรงข้ามกับทรัมป์แบบชัดเจน เพราะว่าเขาชอบบริจาคเงินช่วยเหลือกลุ่มคนที่ตรงข้ามกับกลุ่มคนที่สนับสนุนทรัมป์ทั้งหลายอะแต่ใดๆก็ตามมันก็มีเรื่องที่ทำให้คนเอ๊ะๆอยู่ก็คือที่วิวพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละว่าในสมัยปัจจุบันเนี้ยคนที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกา เขาอะดันเป็นอดีตผู้บริหารของ Soros Fund Management ก็คือคุณสกอตต์ เบนเซนส์นั่นเองที่เราเห็นเขาออกมา active อะไรอยู่ในข่าวเยอะๆ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแบบมือขวาของโซรอสเลยนะคะ ใดๆก็ตามเราก็ไม่รู้นะคะว่าเบื้องหลังม่านเนี่ยความสัมพันธ์กลุ่มก้อนนี้มันอะไรยังไงสรุปจอร์จ โซรอสอยู่ตรงข้ามกับทรัมป์หรือว่าส่งคนมาคุมทรัมป์หรือว่าเขาจะชิงจังหวะอะไรจากครั้งนี้อีกไหมหรือว่าเขาจะวางมือแล้วจริงๆ สิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือคุณพ่อมดทางการเงินคนนี้เขาก็มีอิทธิพลมากกับโลกจริงๆ ถึงขนาดที่ว่าแค่มือขวาของเขาเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองสหรัฐนิดเดียวคนก็ย้อนกลับไปนึกถึงเขาอีกทีนึงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มันก็จะมีคนสงสัยว่าทำไมเล่าเรื่องนี้ไม่ใส่สูทผูกไทอะไรออกมาเล่า เอ๊ะก็พ่อมดทางการเงินไง เราก็ต้องแต่งตัวเป็นแบบพ่อมดนิดนึงหาเรื่องนะคะ ด้วยความที่อยากพาน้องออกมาท่องเที่ยวหน้ากล้องบ้าง น้องอยู่แบบว่าเงียบๆ โดยที่ไม่ได้ออกกล้องนานแล้ว คิดถึงกันไหมทุกคน วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ